อ่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับเป็นตัวกล่อง Cross-Link นะครับรหัสรุ่นที่เราใช้นะครับจะเป็นรุ่น พี ที ยู วัน นะครับสำหรับท่านใดที่ได้กล่องไปแล้วก็สามารถที่จะดูกล่องเออก็สามารถที่จะดูวิดีโอนี้เพื่อ อ่า ประกอบการตั้งค่าได้นะครับ ตัวกล่องนะครับวันนี้ที่จะมาแนะนำในการตั้งค่านะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเครื่อง Poc เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยจะใช้ตัวกล่องเป็นตัวกลางนะครับ นั่นก็คือ ตัวกล่องเนี่ยเขาจะมีสายออกมา สอง ชุดนะครับ ก็คือในอย่างชุดนี้ก็จะเชื่อมไปที่วิทยุ Poc ครับ มี สอง เส้นนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะก็จะเป็นสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับช่อง ยู เอส บี ของเครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ การตั้งค่าจะแบ่งออกเป็นสอง สองอย่างครับ ก็คือ เราจะต้องตั้งค่าเครื่อง Poc แล้วก็ตั้งค่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้คลิปนี้ก็จะ แนะนำการตั้งค่า ทั้งทั้งสองอุปกรณ์นี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Poc แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ นะครับ มาดูกันก่อนครับ คอมพิวเตอร์เราต้องตั้งอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เราจะต้องตั้งค่าตั้งค่า sound card นะครับ บนคอมพิวเตอร์นะครับ สอง เราจะต้องตั้งค่าโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะ อย่างเช่น TeamSpeak หรือ Zello นะครับ เราจะต้องมาตั้งนะครับ ส่วน Poc เราก็จะต้องมาตั้งเช่นเดียวกันครับ เช่นการปรับระดับเสียงไว้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีให้ดูในช่วง ต่อไปนะครับในคลิปนี้เลยนะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งครับในการวางอุปกรณ์นะครับ ตัวกล่องลิงก์นะครับ ตัวนี้ สายเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรครับ สาย ยู เอส บี ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ สายเชื่อมต่อ Poc เช่นเดียวกันครับ ก็ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่อง Poc นะครับ สายให้มาค่อนข้างยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้วางให้ไกลจากกล่องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อย่าวางตัวเครื่อง Poc ที่เรามาเชื่อมลิงก์เนี่ย อย่าวางไว้ใกล้กล่อง ตัว cross link นะครับ อย่าวางไว้นะครับ อย่าวางไว้ใกล้กัน เอาให้ห่างเลยครับ วางไว้ให้ห่างเลย เพราะว่าสายให้มายาวอยู่นะครับ เนื่องจากว่า เวลาเครื่อง Poc ครับเนี่ย ที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาจะมีเสาอากาศที่มีเกณฑ์ขยายค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาติดต่อกับ เสาโทรศัพท์ครับ กำลังส่งบางทีก็ค่อนข้างแรงนะครับออกมา ดังนั้นน่ะถ้าเราเอามาไว้ใกล้ๆกล่องนะครับ ไอ้ คลื่นที่เขาแผ่ออกมาเพื่อติดต่อกับสถานีฐานเนี่ย มันจะมารบกวน sound card นะครับ อาจจะทำให้ได้ยินเสียงหวีดเสียงฮัม เสียงบือเสียง เหมือนสัญญาณ fade วิทยุอะไรประมาณนี้ นะครับ แทรกเข้ามาอยู่นะครับดังนั้นให้เราเอา ตัวเครื่อง Poc ครับ ไว้ห่างๆจากตัวกล่องเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล่องก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ควรเอาไปวางไว้ใกล้ๆแหล่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สร้างสนามแม่เหล็กต่างๆ อย่างเช่นพวก power supply Switching Power Supply หรือว่าเราเตอร์ Wi-Fi อะไรเงี้ยที่มีการแพร่คลื่นวิทยุออกมานะครับ ก็ตัวกล่องก็เอาไว้ห่างๆหน่อยนะครับ เรามาดูกันครับว่าคอมพิวเตอร์เราจะต้องตั้งอะไรบ้างนะครับหนึ่งหนึ่งก็คือตั้งค่า sound card สองโปรแกรมที่เราจะใช้งานกันนะครับ เราไปดูการตั้งค่ากันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ คอมพิวเตอร์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราจะตั้งค่า sound card กันก่อนครับ ย้ำนิดนึงนะครับไอตัว เนี่ยครับ ยู เอส บี นะครับที่จะไปเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แนะนำให้ไปเสียบ ยู เอส บี ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ อย่ามาเสียบที่ front ด้านหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเรามาเสียบด้านหน้า มีโอกาสที่เราจะไปเดินชนหรือไปทำอะไรให้มันหลุดการเชื่อมต่อได้นะครับ ไปเสียบด้านหลังเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องไปชนไปอะไรมันนะครับ แล้วก็ เลือกรูที่จะเสียบ ไว้เลยครับ รูไหนที่มันเสียบแน่นไม่หลวมครับ ให้เสียบรูนั้นนะครับ เพราะว่า เราถ้าเราตั้งค่า sound card เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะจำ รูที่เราเสียบครับ นะครับ ดังนั้นเราจะเสียบรูไหนให้เสียบรูนั้นไปตลอดนั่นเอง นะครับ เพราะว่าถ้าเรา เสียบเข้าไปแล้วเราเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย เราไปเปลี่ยนไปเสียบรูอื่น เราจะต้องไปตั้งค่า sound card ใหม่นะครับ เพราะว่าการตั้งค่า sound card จะจำเฉพาะรูที่เราเสียบตอนที่เราตั้งนั่นเองนะครับ ดังนั้นให้เลือกตั้งแต่แรกเลยว่าจะเสียบรูไหนช่องไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะให้ไปเสียบด้านหลังครับ จะได้ ลดปัญหาแบบการชนการกระตุกสายโดยไม่ได้ตั้งใจก็ไปเสียบด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็เสียบรูที่มันแน่นๆ ลองขยับดูว่ามันหยุดการทำงานไหมนะครับ เสียบให้มันแน่น นะครับ ขยับแล้วขยื่นแล้วอาจจะต้องไม่หลุดการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลือกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสาย ยู เอส บี ที่เราเสียบนะครับ เราไปตั้งค่า Sound Card กันครับทีนี้ นะครับ ในส่วนของการตั้งค่า Sound Card นั้น นะครับ ก็ถ้าเป็น Windows สิบ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด นะครับ แล้วก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอก็มาเลือกตรงค้นหาแล้วก็เลือกเป็น Sound ก็ได้ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างของผมนะครับก็ มาเอาเมาส์มา วางไว้ตรงบริเวณรูปลำโพงตรงนี้ครับที่เราปรับระดับเสียงกันนะครับ ตอนนี้ให้เราติดตั้ง เสียบกล่องลิงก์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสียบกล่องลิงก์เข้าไปให้เรียบร้อยที่คอมพิวเตอร์นะครับ เลือก ยู เอส บี ให้เรียบร้อยเสียบเข้าไป นะครับ จากนั้นเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ตรงบริเวณนี้แล้วคลิกขวาครับตรงรูปลำโพงนะครับ คลิกขวาขึ้นมาแล้วเลือกเสียงครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า sound นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไป จากนั้นเนี่ยพอเราเลือกเข้ามาครับเราเราจะมาตั้งค่ากันอยู่สองส่วนนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า sound card เราจะตั้งค่าตรงแท็บการเล่นแล้วก็ แท็บการบันทึกนะครับ เราจะต้อง ตั้งอยู่สองส่วนนี้ เราไปที่การเล่นก่อนนะครับ อ่าพอเรามาที่แท็บการเล่นตรงนี้นะครับ เมื่อเราเสียบกล่องลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยจะปรากฏ sound card ขึ้นมาครับให้มองหานะครับที่เขียนว่า ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของกล่อง Sound Card ของกล่อง Toslink ของเรานะครับ มันจะชื่อว่า ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device นะครับ บางเครื่องคอมพิวเตอร์ท่านใดที่เปิดขึ้นมาบางทีอาจจะไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น Sound Card เป็นอุปกรณ์ที่ผมติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมนะ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ บางเครื่องเปิดขึ้นมาอาจจะมีแค่สองอันนะครับ บางเครื่องอาจเปิดมาจะมีเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องสนใจเรามองหาที่เขียนว่า ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device นะครับ เมื่อเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะไปตั้งค่ากันในส่วนสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือขั้นสูงนะครับตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ครับให้เราเลือกเป็นคุณภาพ ซี ดี นะครับ ซี ดี แล้วก็กดนำไปใช้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาก็กดใช่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี แล้วนะครับ ก็กดตกลงนะครับ มีแค่นี้ครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอย่างอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาพาไปดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็มีแค่ตั้งค่าเป็น ซี ดี อย่างเดียวนะครับ ส่วนอย่างอื่นแล้วก็ไม่ต้องไปตั้ง แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ จบไปในส่วนการตั้งค่าแท็บการเล่นนะครับ ต่อไปเราไปแท็บที่ไปก็คือการบันทึกนะครับ เมื่อแตะเข้ามาแท็บการบันทึกครับ เช่นเดียวกันครับ เรามองหานะครับ ชื่อ ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device ครับ มองหานะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาเห็นเยอะแยะก็ไม่ต้องไปไปงงนะครับ ให้มาดูให้มองหาตรง ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device จะเขียนว่าไมโครโฟนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่หน้าขั้นสูงเช่นเดียวกันครับ ขั้นสูงให้เลือกเป็น ดี วี ดี ครับ โดยปกติมันก็จะเลือกให้อยู่แล้วนะครับ เป็น ดี วี ดี อยู่แล้วนะครับ ส่วนแท็บอื่นๆก็ไม่ต้องตั้งอะไรครับ ก็ปล่อยไปตามค่าเดิมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์กำหนดเองตัวนี้ติ๊กถูกไว้นะครับนะก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ การตั้งค่าไมโครโฟนก็จะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวคือตรงนี้เป็น ดี วี ดี นะครับ ซึ่งค่า default เขาก็จะมาเป็น ดี วี ดี ให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมาเช็คหน่อยว่ามันเป็นอย่างอื่นไหม ถ้ามันเป็นอย่างอื่นก็มาปรับให้มันเป็น ดี วี ดี นะครับสำหรับในส่วนของแท็บการบันทึกนะครับ หรือไมโครโฟนนั่นเองนะครับ กดตกลงครับอ่าทีนี้แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับในการตั้งค่า Sound Card ย้ำอีกครั้งนะครับ Sound Card ที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้ จะจำเฉพาะช่องที่เราเสียบนะครับเราเอากล่องลิงก์เราไปเสียบช่องไหน ก็จะจำเฉพาะช่องนั้น ถ้าเราเปลี่ยนไปเสียบ ยู เอส บี ช่องอื่น เราจะต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับจากนั้นเนี่ยเราเราก็ต้องมาเสียบใช้งานช่องที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการตั้งค่า Sound Card นะครับ ต่อไปเราจะไปตั้งค่าโปรแกรมที่เราใช้งานกันครับอ่ะไม่ว่าจะเป็น Zello หรือ ที เอส สาม นะครับอ่ะไปดูกัน อ่ะ นะครับ เราก็ มาดูในส่วนต่อไปนั่นก็คือการตั้งค่าโปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ ในที่นี้ก็คือโปรแกรม Zello นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดโปรแกรม Zello ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมก็มา standby อยู่ห้องทดสอบ interface นะครับ ก็ connect ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูก่อนว่าผมใช้โปรแกรม Zello เวอร์ชันไหนนะครับ ในการที่จะ สาธิตให้ดูนะครับ เผื่อสมาชิกท่านใดที่ผมใช้เวอร์ชันนี้ครับ เป็น สองจุดหก นะครับ ในการสาธิตนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้เวอร์ชันที่ต่างจากนี้ หัวข้อเมนูอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าหน้าต่างอาจจะไม่ ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ก็ สามารถดูเป็นแนวทางได้ครับนะครับ ก็การตั้งค่าของ Zello ครับ เราไปดูกันครับ เข้าไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวเลือกครับ เข้าไปเลือกนะครับ ในหน้าต่างของ รับคำสั่งครับ ก็ผมก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ก็คือไม่ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในส่วนตรงนี้ นะครับ ไปในส่วนต่อไปครับ เสียงและการแจ้งเตือนนะครับ ไอ้ตรงนี้เอาออกให้หมดเลยครับ ไม่ต้องติ๊กนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องติ๊กเลยนะครับ เอาออกให้หมด นะครับ ในส่วนของการควบคุมนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ เมื่อทุกครั้งที่มีการ ปรับเปลี่ยนค่าจะต้องกดสมัครเพื่อ อนำค่าที่เราตั้งไปใช้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เอาออก ส่วนตั้งค่าเสียงครับตรงนี้ ก็ให้ตั้งไว้ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ก็แทบจะไม่ต้องปรับ อันนี้ก็ตั้งไว้ตามที่ ที่เห็นเลยนะครับ จากนั้นมาที่เมนู Walk ครับ เมนูตรงนี้ นะครับ ก็ให้ตั้งตามนี้เลยนะครับที่เห็นนะครับ ก็คือเปิด นะครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ บรรทัดบนนะครับ ตั้งค่าการเริ่มต้นการทำงานนี้ให้ตั้งไว้ที่ลบสามสิบห้า ดี บี นะครับ แล้วก็หยุดการทำงานที่ลบหกสิบสาม ดี บี นะครับแล้วก็บรรทัดบริเวณนี้นะครับ บรรทัดนี้ก็หนึ่งร้อย บรรทัดนี้ก็หนึ่งร้อยเช่นเดียวกันครับ ตั้งไว้ประมาณนี้แล้วก็กดสมัครด้วยนะครับ แล้วก็ ตกลงครับ จากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับเวลาใช้งานให้เรามา คลิกที่รูปประแจตรงนี้นะครับ ให้คลิก นะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะ ให้เป็นสีเขียวก่อน ในขณะนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ถ้าท่านมองไปที่กล่องลิงก์ของท่านนะครับ ไฟสีเขียวจะติดแช่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครคุยเข้ามานะ อ่า ตอนนี้ห้องยังอยู่เงียบๆอยู่ ไม่มีผม standby อยู่คนเดียวนะครับ ยังไม่มีใครคุย นะครับ บริเวณนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ และกล่องลิงก์นะครับ ตอนนี้จะแสดงสถานะเป็นสีเขียวติดแช่นะครับ ไฟสีเขียวจะติดค้างนะครับ นะฮะสถานะตอนนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราต้องมาเปิดตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับเนี่ยตรงรูปประแจแตะให้เป็นสีแดงครั้งเดียวนะครับ เนี่ยพอเราแตะสีแดงปุ๊บเนี่ยสังเกตไฟกล่องลิงก์เราจะสีเขียวมันจะกระพริบแล้ว อ่าไฟสีเขียวจะเริ่มกระพริบนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เขาก็คือพร้อมที่จะทำงานแล้ว นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาเราเปิดโปรแกรม Zello ขึ้นมาในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ ก็ ถ้าเข้ามาปุ๊บแล้ว บางครั้ง เป็นบางเครื่องนะครับ เสียงที่มาจาก พี แอล ซี เอ๊ะทำไมมันไม่เข้า Zello ทั้งทั้งที่ตรงนี้ก็ติ๊กเป็นสีแดงแล้ว ให้เรามา ทำให้เป็นสีเขียวแล้วให้เป็นสีแดงใหม่นะครับ เสียงก็จะเข้ามาได้ปกติ อาจอาจจะพบเป็นบางเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้จะพบปัญหา ก็แก้ง่ายโดยการมาคลิกตรงนี้ให้เป็นสีเขียว แล้วก็ปรับให้เป็นสีแดงอีกครั้งก็จะใช้งานได้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือก็เป็นการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมมาเลือกห้องนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นสีเทาแสดงว่าเรายังไม่ได้เลือกห้อง เราไปแตะห้องที่เราจะใช้งานครับ แล้วอย่าลืมกด connect ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเวลา ที่มี เพื่อนสมาชิกที่คุยจาก พี แอล ซี เข้ามานะครับ ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็จะรับสัญญาณเข้ามานั่นเองนะครับ เวลา standby ไม่มีเพื่อนสมาชิกคุยมาจาก พี แอล ซี ก็จะเป็นสถานะเขียวแดงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการตั้งค่า แอปพลิเคชัน Zello นะครับสำหรับถ้าใช้งานไปอยู่ดีแล้ว ใช้งานไม่ได้ให้ดูการตั้งค่านะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไล่มาตั้งแต่ Sound Card นะครับ บางทีเราอัปเดต Windows หรือโปรแกรมมันอัปเดตบางทีค่าที่เราตั้งมันอาจจะเพี้ยนไป มันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วมันก็จะลิงก์ไม่ได้ อาจจะไม่มีเสียงเข้าออกนะครับ ก็ให้ไปตรวจสอบ การตั้งค่าทุกอย่างที่เราตั้งมาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นค่าอื่นไหมนะครับ บางทีเราอัปเดตโปรแกรมเนี่ยหรือว่าอัปเดต Windows เนี่ย การตั้งค่า Sound Card เราอาจจะถูกเปลี่ยนไปเป็นค่าเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ ก็ไปตั้งใหม่ นะครับก็นะครับถ้าเกิดปัญหาว่า อยู่ดีๆแล้วมันใช้งานไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า Zello ก็จบแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปดูคลิปการตั้งค่า พี แอล ซี กันต่อครับ
ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเครื่อง พี แอล ซี นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อสายนะครับ เชื่อมต่อนะครับ เข้าไปที่ด้านข้างเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านเครื่องเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาสายนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ให้เรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็ standby อยู่ในห้องที่เราจะใช้งานนะครับ volume นะครับในการปรับเสียงนะครับ ผมแนะนำไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ ให้เร่งประมาณนี้ครับ ประมาณนี้พอครับ ประมาณ แปดนาฬิกาเก้านาฬิกาเนี่ยครับไม่ไม่ต้องถึงเก้านะครับ เอาสักแปดครึ่งพอเนี่ยประมาณนี้พอ นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเร่งเยอะครับ เอาประมาณนี้พอนะครับ ก็คือไม่ต้องเร่งเยอะนั่นเองนะครับ เร่งประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปตั้งกันนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเข้าเมนูก่อนครับ เข้าเมนูเครื่องไปนะครับ ไปที่ เราไล่ไปกันตั้งแต่เมนู setting เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปที่ Beep Switch นะครับ ตัวนี้เรา สามารถที่จะ off ได้เลยครับ ปิดไว้เลยครับ นะครับ เมนูนี้ นะครับ แล้วก็โหมดไมค์นะครับ ผมเลือกเป็น High นะครับ ไมค์เลือกเป็น High นะครับ หรือใครจะเลือกเป็นระดับ Middle ก็ได้ครับ แล้วแต่แต่ว่าผมก็ใช้เป็น High นะครับ ก็สามารถตั้งค่าตามได้นะครับ จากนั้นเนี่ยโหมด ถัดไปที่เราจะตั้งกันนะครับ นั่นก็คือ พี ที ที Tone ครับ เมนูที่ สิบ นะครับ พี ที ที Tone นี้กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเป็น off นะครับ เลือก off นะครับ ก็ ตอนนี้ผมปิด พี ที ที Tone ไปแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ เนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง headphone ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เมนูนี้สำคัญนะ เมนูที่ สิบสอง ครับ กดเข้าไปครับ แล้วตอนนี้โดยค่าโรงงานทั่วไปแล้วจะเป็นคำว่า automatic นะครับ ถ้าเลือกมาเป็น manual ครับ แต่ต้องใช้เป็น manual นะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหาบางทีเราดึงหูฟังออกถ้าเป็น auto นะครับ เราดึงหูฟังออกหูฟังมันยังค้างอยู่ เราไปเลือกเป็น manual ดีกว่านะครับ จะสะดวกและชัวร์กว่านะครับ ให้เลื่อนเป็น manual จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรา restart นะครับ เมื่อเรากด อ่า เสร็จแล้วเราก็จะทำ restart วิทยุโดยการปิด volume นะครับ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ อ่าตอนนี้ก็รอเขา shutdown ให้เสร็จก่อน จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ครับ ก็ รอเขาเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ การตั้งค่าก็ใกล้เสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ระดับ volume ต้องเลื่อนไว้ให้ ประมาณนี้ก็ประมาณแปดนาฬิกาครึ่งนะครับ ไม่ถึงเก้านะครับประมาณสักระหว่างแปดกับเก้านะครับ โอเค ตอนนี้บูตขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไปตั้งค่ากันต่อครับ เมื่อกี้เราถึง เราตั้งค่าเมนู สิบสาม ไปแล้วนะครับตอนนี้เราจบไปแล้ว จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ เอ่อ setting นะครับอ๋อเรามาเลือกโปรไฟล์ครับทีนี้เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว หลังจาก reboot ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ reboot ขึ้นเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็มาตั้ง setting แล้วก็มาที่โปรไฟล์ครับ เอ่อต้องบอกนิดนึงนะครับสำหรับ ไอเมนู สิบสาม เนี่ย ถ้าใครเลือกเป็น manual อยู่แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลือกเป็น manual ไป ก็สามารถไปตั้งค่าเมนูที่ สี่ ได้เลยครับ เมนูที่ สี่ นะครับเนี่ยโปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับปุ๊บเนี่ยเราเลือกเป็น earphone ครับ อ่าตอนนี้เป็น earphone อยู่นะครับ ปรากฏหูฟังขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราวันหนึ่งเราเลิกลิงก์เราขี้เกียจลิงก์เราอาจจะไปถือคุย ให้เรามาเลือกเป็น standard ครับ ปึ๊บ รูปหูฟังก็จะหายไปแล้วก็เสียงก็จะไปดังออกที่ลำโพงลำโพงเครื่องตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะลิงก์แล้วก็มากดที่เข้าเมนูที่สี่ Profile แล้วก็มาเลือกเป็น Earphone นะครับปุ๊บ พอเลือก Earphone ปุ๊บหูฟังจะขึ้นมาปั๊บเสียงเขาจะวิ่งออกทางทางช่องนี้นะครับอ่าหูไฟหูฟังจะปรากฏขึ้นนะครับ เสียงเขาก็จะเล่นออกผ่านทางช่อง อ่าต่อ ลำโพงนอกนะครับเนี่ยประมาณนี้เวลาเราเลิกลิงก์เราไม่อยากลิงก์แล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็ มาที่ Setting แล้วก็เมนูที่สี่ Profile แล้วก็มาเลือกเป็น Standard พอเราเลือกเป็น Standard ปุ๊บเนี่ย เสียงเพื่อนสมาชิกก็จะมาดังออกลำโพงเครื่องแล้วก็จะสามารถกดคุยกับเพื่อนสมาชิก ใช้ถือใช้พกพาได้เหมือนเดิมนะครับแต่พอเราจะมาลิงก์เราก็ต้องมาตั้ง โปรไฟล์ให้เป็น Earphone นะครับ ให้ปรากฏรูปหูฟังขึ้น แล้วก็เอา สายเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับระดับเสียง ไว้ที่ประมาณแปดนาฬิกาเก้านาฬิกานะครับระหว่างแปดกับเก้า แค่นี้ครับก็ พร้อมที่จะใช้งานในการเชื่อมโยงได้แล้วครับแล้วก็ตัวเครื่องสามารถที่จะวางแท่นชาร์จนะครับแล้วก็สามารถชาร์จไปใช้ไปได้ครับขณะใช้งานก็สามารถที่จะชาร์จไฟไปได้นะครับ ถ้าเสียบตรงนี้ได้ไหมก็เสียบได้ครับแต่ว่า ก็วางบนแท่นชาร์จเขาดีกว่าครับจะดีกว่าเขา เออมันจะ สะดวกกว่าอาจจะได้ ไม่มีสายอะไรมา ลังเครื่องตรงนี้เยอะนะครับวางบนแท่นชาร์จแล้วก็ชาร์จไปใช้ไปได้เช่นเดียวกันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าเครื่อง Splendor Network ครับ